พิธีกรซีซั่นหน้ามีการเปลี่ยนไหมฮะหรือว่าจะใช้เป็นนุ้ยเหมือนเดิม
เคยเปลี่ยนมาแล้วจากต้นหอมมาเป็นนุ้ย
ใช้นุ้ยต่อก็ได้เป็นแขกประจำก็ได้อะ
อ๋อเปลี่ยนพิธีกรไม่ได้เอาแขกประจำก็ยังดี
ก็ยังดีใช่ทำได้ไหมฮะไม่เห็นพูดเลยเลยนะฮะเนี่ย
คุณจะตอบไหมฮะคุณอาร์ต
สามชัวร์
ตอบข้อ3ครับพี่นุ้ย
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะคุณอาร์ต
ผมขอเปลี่ยนฮะ
นึกถึงหน้าลูกไปฮะ
อาทิลูกถ้าพ่อรู้ต้องพ่อทำอย่างนี้พ่อก็ไม่มาหรอกลูก
นึกถึงลูกนี่ลูกคนไหน
ลูกคนเดียวลูกคนเดียว
โอเค
ถ้ามั่นใจและนี่คือคำตอบที่
ที่
ขออีกทีได้ไหมถ่ายวิดีโอขอถ่ายวิดีโอเก็บไว้หน่อย
ที่ เป็นคำตอบที่
พูดได้เลยคุณลงละลาก่อนนุ้ย โอ้ยเจ็บแน่เลยอ่ะไม่ชอบเลย
มียากกว่านี้ไหมฮะ
คุณรอก่อนครับ
อยากตกถังแล้ว
คุณรอก่อนครับประมาณข้อ5ข้อ6มาทุกคู่ก็คือนั่งเงียบกริบ
เอางี้ตอบไปทุกข้อเลยได้ไหม
เหมือนมึงกลัว